คุณรู้จักระบบภูมิคุ้มกันดีแค่ไหน มาทำความรู้จักกับ NK Cell เซลล์เพชฌฆาตฆ่าเชื้อโรคและเซลล์มะเร็ง Natural Killer Cell NK Cell คือเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งของระบบภูมิคุ้มกันที่มีมาแต่กำเนิด Innate Immunity เป็นภูมิคุ้มกันด่านหน้าที่คอยกำจัดเชื้อโรค ไวรัส และเซลล์ที่ติดเชื้อไวรัส หรือเซลล์ร้ายอย่างเซลล์มะเร็ง ช่วยฆ่าเซลล์แปลกปลอมโดยตรง สามารถโจมตีได้อัตโนมัติ โดยไม่ต้องรอให้ระบบภูมิคุ้มกันสั่งการ ทำไม NK Cell ถึงถูกนำมาใช้ร่วมกับการรักษาโรคมะเร็ง เพราะการรักษาโรคเรื้อรัง หรือการรักษาด้วยคีโม ระบบภูมิคุ้มกันจะถูกทำลาย เซลล์ปกติจะถูกทำลายไปด้วย ต่างจาก NK Cell ที่ทำลายแค่เฉพาะเซลล์ไม่ดีในร่างกายเท่านั้น ทำไมเราถึงต้องเพิ่ม NK Cell เพราะโดยปกติในร่างกายของเราจะมี NK Cell 10-15% ของปริมาณเม็ดเลือดขาวชนิดลิมโฟไซต์ทั้งหมด ซึ่งถือว่าพบได้น้อยในกระแสเลือด และจะน้อยลงอีกเมื่อเรามีภาวะเข้าข่ายดังนี้ กลุ่มเสี่ยงที่ทำให้ NK Cell ค่าต่ำลง ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ สูบบุหรี่อย่างหนัก มีการติดเชื้อบ่อย มีอายุเพิ่มขึ้น พักผ่อนไม่เพียงพอ มีโรคประจำตัว หรืออ่อนเพลียเรื้อรัง เราจะสามารถเพิ่มจำนวน NK Cell ได้อย่างไร วิธีที่ 1 สามารถทำได้ด้วยตนเอง คือการทานอาหารครบ 5 หมู่ หมั่นออกกำลังกาย และนอนพักผ่อนให้เพียงพอ อย่างน้อย 7 ชั่วโมงต่อวัน วิธีที่ 2 ใช้นวัตกรรมใหม่อย่าง NK Cell Therapy การตรวจและเพิ่ม NK Cell ผ่านห้องปฏิบัติการ ซึ่งเราจะแบ่งประเภทการตรวจ NK Cell ดังนี้ 1. NK Cell Activity คือการตรวจเพื่อวัดการทำงานของ NK Cell 2. NK Cell Count คือการตรวจวัดปริมาณ NK Cell ที่มีอยู่เดิมในร่างกายของเรา 3. NK Cell Therapy คือการคัดแยกเฉพาะตัวที่แข็งแรงที่สุดนำมาเพาะเพิ่มและฉีดกลับเข้าสู่ร่างกาย โดยที่เรามีขั้นตอนในการตรวจ NK Cell Therapy ทั้งหมดดังนี้ 1. คือการเจาะเลือดจากผู้เข้ารับการรักษา 50 มิลลิลิตร 2. ทำการคัดแยกเฉพาะ NK Cell ตัวที่แข็งแรงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน 3. ทำการเพาะเลี้ยงเพื่อเพิ่มปริมาณ NK Cell ในภาวะปลอดเชื้อด้วยเทคนิคพิเศษ โดยใช้ระยะเวลาประมาณ 2-3 สัปดาห์ 4. ตรวจสอบยืนยันคุณภาพและความปลอดภัยของเซลล์ 5. นำ NK Cell กลับเข้าสู่ร่างกาย โดยวิธี IV Therapy ทำให้เซลล์เพชฌฆาตเพิ่มจำนวนและช่วยเพิ่มการทำงาน เมื่อเหล่ากองทัพ NK Cell ในร่างกายแข็งแรงขึ้น จะช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงขึ้น ช่วยทำลายเซลล์ร้ายได้มากขึ้น ภูมิคุ้มกันต้านไวรัสแข็งแรงขึ้น สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line @iDLife Clinic และกดติดตามรับข่าวสารดีๆจากเราก่อนใคร ได้ตามช่องทางเหล่านี้ iDLife Holistic Wellness.